สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมา Review ORA Good Cat gt ครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปตัวใหม่เลยก็ว่าได้ครับในกลุ่มของ Ora Good Cat ครับอันนี้ครับจะเรียกว่าเป็นแค่ชุดแต่งพิเศษที่อยู่ภายใต้ gt ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนเรื่องพละกำลังทำให้มีความสปอร์ตการขับขี่ที่แรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันครับทั้งภายนอกและก็ภายในรวมถึงว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็จะมาสรุปการขับขี่กันสำหรับคันนี้ครับว่าจะแตกต่างกับตัว Ultra มากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าคุณพูดถึงตัว Ora Good Cat ตัว gt เนี่ยแบบภาพรวมนะครับแน่นอนคือมันจะอยู่ภายใต้ gt คือจะมีชุดแต่งสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คือมันจะโดดกับเอกลักษณ์หรือว่าดีไซน์ที่คุ้นเคยกับตัว Ora Good Cat ที่ผ่านๆมาก็ว่าได้ เพราะว่า Good Cat ตัวก่อนนะครับคือมันจะเน้นแบบสไตล์แบบน่ารักแต่บวกความพรีเมียมความหรูหรา คือทุกอย่างในตัวรถอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในมันจะดูเนียนดู clean และดูสะอาดมากครับ แต่อันนี้คือเป็นอีกแนวหนึ่งเผื่อใครแบบชอบ Good Cat แต่ไม่ชอบแนวแบบพรีเมียมแบบนั้น แต่ชอบแบบพรีเมียมสปอร์ตเนาะเออก็คือแบ่งแบบถ้าจะเปรียบเทียบ feeling ก็เหมือนแบบพรีเมียมสปอร์ตแบบ บี เอ็ม พรีเมียมพรีเมียมแบบ Mercedes-Benz อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบว่ามันคล้ายกันนะครับ แต่แค่ให้เห็นภาพเฉยๆ คันนี้นะฮะคุณผู้ชมคือจะดูสปอร์ตมากๆ ถ้าไม่แน่ใจว่ามีอะไรที่เปลี่ยนบ้างนะครับ สังเกตหลักๆ เลยคือจุดสีแดงครับ หรือว่าตรงลาย Kevlar อันนี้คือจุดหลักๆ ที่เขาเปลี่ยนเลยครับ จุด Highlight ของ Ora Good Cat ก็คือในเรื่องของ OPTION ครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้นไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี อันนี้คือมาให้ครบเลยครับ ถ้าคุณต้องการรถที่แบบใช้งานปกติทั่วไป แต่เน้น OPTION เน้นความคุ้มค่าในแง่ของ OPTION อันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างตัว Ora Good Cat gt ตัวเนี้ยและตัว Ora Good Cat ปกติมันแตกต่างกันอย่างไร เริ่มจากตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกครับว่าอะไรที่เป็นสีแดงนะครับ และมีสัญลักษณ์ว่า gt อันนี้คือเป็นจุดที่เขาเปลี่ยนครับ กันชนหน้าตรงนี้ครับจะเป็นลายใหม่เลยนะครับ คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคือบอกเลยว่ามันทำให้ดูสปอร์ตและดูดุดันมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้ดุดันซะทีเดียว เพราะว่าองค์ประกอบก็ยังเป็นทรง Ora Good Cat ดีไซน์ล้อตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่จะเป็นแบบ two-tone นะครับตัดด้วยสีแดงนะครับแล้วก็มีคาลิเปอร์แดงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือแบบอย่างที่ผมบอกเนาะมันจะสีแดงหมดเลย และยางนะครับจะเป็นขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ยี่ห้อยางนะครับเขาเรียกว่ากิตินะครับคือ จี ไอ ที ไอ นะครับผมยางนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นยางยี่ห้อนี้นะครับจากที่ผมได้ขับนะฮะก็คือบอกเลยว่าสมรรถนะมันอาจจะไม่ได้ดีมากการเกาะถนนเป็นต้น หรือว่าขับในช่วงเวลาที่ฝนตก มันอาจจะไม่ได้เสถียรสักเท่าไหร่ ผมแนะนำนะครับถ้าคุณใช้ความเร็วสูงๆโดยเฉพาะขับอยู่บนทางด่วน อันนี้ก็ควรหรือแนะนำแล้วกัน ว่าให้ไปเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็นี่ครับซุ้มล้อครับ หรือว่าเรียกว่าตรงคิ้วก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar ครับ รวมถึงตรงด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เป็น Kevlar หมดเลยนะครับ และไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ ก็คือสี body อันนี้นั่นเองครับ จะเป็นสีเฉพาะของตัว Ora Good Cat gt ครับ สีนี้เขาเรียกว่า Aqua Grey ครับ มีสีเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้สีอื่นอันนั้นคุณต้องไปแต่งเอง ด้านข้างมีโลโก้ gt เป็นสีแดงตรงนี้สวยนะ ถ้าเราดูจ่าๆตรงเนี้ยสวย แต่ถ้าดูแบบไกลๆสำหรับผมมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เด่นเมื่อเทียบกับดูแบบไกลๆนะครับ สปอยเลอร์ถ้าคุณสังเกตมีสีแดงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เท่นะ เออผมชอบนะ แต่อย่างที่บอกคือมันตัดกับตัว body อ่ะแล้วมันแบบคือตัว body เนื่องจากมันมีความน่ารักอยู่ในระดับหนึ่ง มันก็แบบน่ารักสปอร์ตสปอร์ตเนาะแล้วแต่ที่จะมองแล้วกัน อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับตัว gt นะครับ แต่เห็นมันเป็นแบบกระแสนะครับที่พูดถึงกันบ่อยก็คือที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับคันนี้ก็ยังไม่มีให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็วางกันไปนะครับผมจากปัจจัยที่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง บอกเลยครับว่าตอนฝนตกคือโชคดีผมได้มีโอกาสขับครับ ตอนฝนตกและลองไปดูจากด้านหลังอะครับ บอกเลยว่าครับมองไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคือมันจะแบบคือถ้าฝนตกคือมองไม่เห็นเลยอะเนาะก็คือถ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังได้มันก็จะดีนะฮะนี่ก็เป็นโลโก้ gt นั่นเอง แล้วก็กันชนด้านท้ายครับนี่ครับสวยมากนะเออสีแดงผมว่าสีแดงเนี่ยสวยเด่นมากเลยครับเป็นลาย Kevlar ตรงเนี้ยอันเนี้ยถือว่าโอเคเลย แต่จุดที่เขาเพิ่มมานอกจากดีไซน์นะครับสำหรับภายนอกก็คือ การเปิดท้ายแบบไฟฟ้าครับ คือถ้าเราใช้ขานะครับเป็นแบบเซ็นเซอร์ด้วยนะเนี่ยครับ การใช้เท้าเปิดมาอืมโอเคนะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ จุดที่เปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของพละกำลังครับเปลี่ยนนะครับ คือถ้าคุณเทียบกับตัวปกตินะครับ คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะครับ แต่นี่ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดจากตัวก่อนคือ สองร้อยสิบ ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้จากที่เขาทดลองมานะครับ คือของตัว Official นะครับ แต่เราก็จะมีทดลองของเราด้วยนะครับ คือตัวก่อนนะครับจะอยู่ที่ เก้าจุดสอง วินาที แต่ว่าตัวนี้นะครับตัว gt จะอยู่ที่ แปดจุดห้า วินาที และคันนี้ก็เพิ่มระบบ Launch Control มาให้ด้วยครับ ก็คือเวลาเราเร่งช่วงแบบช่วงต้นอ่ะศูนย์ถึงร้อยก็ได้ครับ มันก็จะพุ่งไปเลยนะครับ แต่เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัว ห้าร้อย Ultra นะครับ สเปครายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ช่วงล่างแล้วก็เบรกทั้งหลายก็จะเหมือนกันกับตัว ห้าร้อย Ultra นะครับ นอกจากนี้ขนาดตัวถังแตกต่างกันครับ ตัว gt จะกว้างกว่าครับ ยาวกว่าสูงกว่าหมดเลยนะครับ ภายในคุณผู้ชมก็แน่นอนจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับภายนอกก็คือที่เป็นโทนสีแดงทั้งหลายเลยฮะ ก็คือตรงแดชบอร์ดตรงนี้ที่เป็นสีแดงนะฮะ ตรงเบาะนะครับที่มีขอบสีแดงนะครับที่พิงศีรษะเป็นโลโก้ gt อันนี้ทั้งเป็นเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังรวมถึงแผงประตูด้านข้างที่เป็นแถบสีแดงนะฮะ อันนี้คือเป็นลาย gt หมดเลยเป็นดีไซน์ใหม่ แต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมแล้ว ถ้าคุณดูสีแดงนะฮะ โดยเฉพาะตรงแดชบอร์ดนะครับ ตรงเบาะไม่เท่าไหร่ สีแดงอ่ะมันจะดูแบบเข้มๆอ่ะมันไม่ค่อยเด่นอ่ะเออสำหรับผมเวลามันตัดกับสีดำซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นสีดำแบบ ดำด้านนะครับมันจะเป็นดำแบบอ่อนๆหรือว่าสีเทาเข้มอ่ะพอตัดกับสีเนี้ยคือมันไม่เหมือนกับภายนอกที่เป็นสีแดงแบบจ้าๆสว่างๆอ่ะเอออันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณดูจากในรูปภาพแบบเนี้ยเฮ้ยคือมันดูสวยนะเออมันดูสวยแต่มาลองนั่งจริงๆแล้วอ่ะบางทีนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกที่มันแตกต่างก็ได้คุณผู้ชมครับถ้าสังเกตนะครับตรงพวงมาลัยนะคือมันจะเหมือนกับตัว Good Cat ปกติเลยก็คือว่าพวงมาลัยเราสามารถปรับขึ้นลงได้แต่ไม่สามารถดึงเข้าออกได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือตรงที่บังแดดครับถ้าเราเปิดมานะครับมันเป็นโลโก้แบบเป็นแมวด้วยนะน่ารักน่ารักนะครับแล้วพอเปิดมาไฟของมันคือสวยมากครับอันนี้เป็นแบบทันสมัยและผมเชื่อว่าหลายๆค่ายถ้าทำนะครับลอกเลียนแบบแบบนี้คือมันจะดีมากๆเลยเบาะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับเบาะของคนขับสามารถปรับได้หกทิศทางแต่ว่าผู้โดยสารด้านหน้านะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางเบาะด้านหน้าคือมีระบบนวดให้ด้วยครับเราควบคุมจากในหน้าจอได้เลยครับอันนี้ถือว่าแจ่มมากๆเลยแต่ถ้าเรานั่งแล้วครับด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมคือจากที่ผมได้ขับมานะครับคือมันนั่งสบายไหมมันนุ่มไหมมันนุ่มครับแต่ว่ามันไม่ได้กระชับซะทีเดียวมันไม่ได้ล็อกตัวเรานะครับแต่เวลาเราพิงแบบนี้เออมันก็รู้สึกโอเคแต่ระยะยาวมันอาจจะมีอาการแบบเมื่อยๆปวดๆได้นะครับแล้วแต่คนนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ลองขับแบบถ้าสามารถนะครับขับแบบระยะไกลๆหรือว่าขับไปนานๆนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราสังเกตอาการว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะครับเพราะนี้จะไม่ได้กระชับไม่ได้ล็อกตัวเราเลยนะครับไม่ได้ล็อกตัวเราเลยส่วนเบาะด้านหลังถึงแม้มิติตัวถังนะครับจะกว้างขึ้นหมดเลยแต่ว่าเบาะตรงเนี้ยก็ยังเตี้ยและสั้นเท่าเดิมนะครับคือน่าเสียดายเหมือนกันคือเราสังเกตตรงนี้มันจะเตี้ยนิดนึงและเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะแบบไม่ชิดซะทีเดียวนะครับระยะยาวเราอาจจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยสะดวกรู้สึกแปลกๆนะฮะแต่สำหรับผมแล้วถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะมีความเคยชินของมันด้วยซ้ำไปนะครับ legroom อันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับคือเนื่องจากเบาะตรงนี้มันสั้นมันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงที่วางขาเนี่ยมันกว้างขึ้นครับอันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคือเป็นจุดเดิมเหมือนกับตัว Ora Good Cat ที่ผ่านๆมานะครับอันนี้ก็จะมาสรุปการขับนะครับคุณผู้ชมกับตัว Ora Good Cat gt นะครับว่ามันแตกต่างกับตัวก่อนนะครับไม่ใช่ตัวก่อนเรียกว่าตัว Ultra มากน้อยแค่ไหนก็ได้ครับที่ไม่ได้เป็นตัว gt เนาะคือที่ผมได้ทดลองขับมานะครับผมได้ขับมาประมาณ ร้อย กว่ากิโลนะครับเริ่มจากแถวๆตรงบางนานะครับมาที่ศรีราชานะครับก็ขับมาอยู่บนทางด่วนบนแบบถนนเรียบนะครับในเมืองนะครับก็จะได้ feel หมดเลยนะครับคือพอเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมมันต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าตัว Ora Good Cat gt เนี่ยคือเป็นแบตเตอรี่แบบเหมือนตัว Ultra นะครับก็คือสามารถเดินทางได้ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับพวกแบตพวกสเปคเหมือนกับตัว Ultra หมดเลยนะครับแต่ที่แตกต่างก็แค่เรื่องพละกำลังที่สามารถ เร่งได้มากขึ้นแล้วก็แรงกว่าตัว Ultra นั่นเองครับ ตัว Ultra ห้าร้อย นะครับ หรือ ห้าร้อย Ultra ผมขออภัยนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้เป๊ะๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ แบตจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะที่เขาเขียนว่าสามารถเดินทางได้คืออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร แต่ว่าตอนนี้แบตเหลือประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสามารถเดินทางได้ที่เขียนอยู่ตรงนี้เลยครับ คือประมาณ สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเลขแล้วนะครับ ก็คือถ้าเรา สี่ร้อยห้าสิบแปด ลบ สามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าตาม standard นะครับ ปกติอยู่แล้วไม่ได้ว่าเป็นแค่ตัว Ora Good Cat นะฮะ คือว่าเขาให้ระยะเท่าไหร่อ่ะ เราไม่สามารถเดินทางได้ขนาดนั้นแน่ๆครับ เพราะว่าเราเหยียบเราใช้พลังงานเราใช้ไฟมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ตามเกณฑ์ที่เขาเฉลี่ยว่าแบบเฮ้ยคันนี้สามารถสมมุตินะครับเดินทางได้ ห้าร้อย กิโลเมตร แล้วเราอยากจะขับ ห้าร้อย กิโลเมตรแบบเป๊ะๆเลยครับ หรือโดยประมาณเฉลี่ยแบบบวกลบ สิบ กิโลอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เราต้องคานไปเลยครับ ซึ่งมันก็ไม่สมกับสมรรถนะที่เขามีมาให้ทั้งหลายทั้งปวงของรถคันนี้นะครับ หรือว่ารถคันไหนก็ตามที่เป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับผมถือว่าโอเคครับ แต่ข้อดีของรถไฟฟ้าคือว่าเราสามารถใช้โหมดต่างๆครับ ซึ่งตัว Ora Good Cat ตัวปกตินะครับ ตัว Pro Tech Ultra ก็มีให้เหมือนกันครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการควบคุม KERS นะครับ หรือว่าการที่เราจะใช้พวก Single Speed นะครับ พวกนี้มันก็จะ Regenerate แบตเข้าไปให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในระบบนะครับ มีอยู่ในตรงหน้าจอนะครับ อันนี้คือใช้ได้ครับ นอกจากนี้คือที่ผมได้ลองใช้หน้าจอนะครับ ข้อเสียเลยครับ คือหน้าจอมันชัดครับ ฟังก์ชันอะไรดูโอเคหมดเลย แต่การตอบสนองจะค่อนข้างช้าครับ อันนี้ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราสมมุตินะครับ บางทีเขาก็จะบอกว่าหรืออ้างว่าทาง Great Wall เขาจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์นะครับที่มันยังไม่ได้อัปเดตอะไรแบบนี้นะครับ ก็สมมติท่านใดที่ซื้อตัว Good Cat นะครับ และก่อนที่จะรับรถนะครับ ก็ให้ลองระบบพวกต่างๆ ตรงหน้าจอก่อนนะครับ ว่ามันตอบสนองเร็วทันใจหรือไม่ หรือก่อนที่จะซื้อเลยด้วยซ้ำไปก็ลองก่อนก็ได้ครับ เพื่อความมั่นใจนะฮะอันนี้คือสำคัญมากๆครับ แต่อย่างที่ผมเกริ่นไว้ว่าพวกภาพกล้องอันนี้ชัดแจ๋วหมดเลยครับ อันนี้โอเคเลย ส่วนการเร่งนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้ลองขับแล้ว ข้อดีคือการที่เป็นรถไฟฟ้าคือเราจะไม่ต้องรอรอบนะครับ คือมันมาเร็วทันใจเลยเวลาเราเหยียบแบบนี้โอ้โหสนุกครับ แต่ผมก็มีภาพทดสอบครับ ไปดูกันก่อนเลยครับ อันนี้จะเร่งให้คุณผู้ชมดูนะครับ ให้ดู feel แต่นี่อยู่บนทางด่วนนะครับ ก็ลองดูการเร่งแล้วก็เสียงลมด้วยนะครับไปเสียงลมจะค่อนข้างเข้าเยอะอยู่พอควรนะครับ แต่เร่งดี อันนี้คือเหยียบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้ดูเสียงลมเป็นไงครับเสียงลมนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นรถไฟฟ้ามันก็เร่งได้ดีครับ ตอบสนองได้ดี ถ้าเทียบกับตัว Good Cat ตัวปกตินะครับ เทียบตัว gt แล้วสัมผัสได้ถึงความแรงว่าเห็นได้แตกต่างกันอยู่พอควรนะครับ เปลี่ยนเลนนะครับ ครับ การเบรกนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ Lane Departure ถ้าเราออกนอกเลนนะครับนะมันดึงเรากลับเห็นไหมมันดึงเรากลับนะครับ Blind Spot ถ้ามีรถผ่านแน่นอนมันก็จะมีสัญญาณนะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบสีส้มๆ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะมีเสียง อย่างนี้ครับ Handling นะคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าที่ไม่ชอบอ่ะก็คือตรง grip ตรงเนี้ยมันจะแบบไม่สามารถล็อกนิ้วเราได้เวลาเราหักพวงมาลัยนะครับ มันจะรู้สึกแบบหลวมๆนิดนึงมันต้องจับอ่ะคือสำหรับท่านใดที่แบบอ่ะขับพวงมาลัยเนาะแล้วแบบชอบเอานิ้วโป้งวางอย่างเงี้ยเพราะมันจะควบคุม handling ได้ดีกว่า อันเนี้ยจะรู้สึกว่ามีปัญหาแน่ๆแต่ถ้าเรากำไว้อย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ถ้าพูดถึงหลักการอ่ะมันไม่ควรกำไว้แบบอย่างเงี้ยนะครับ handling พวงมาลัยไม่ค่อยสำหรับผมยังไม่ค่อยโดนใจนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงการควบคุมแบบหักซ้ายหักขวาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ครับ แต่มันแค่มันไม่ไม่มั่นใจอย่างที่บอกไว้นะครับ เดี๋ยวดูการเข้าโค้งเนาะนี่นี่อยู่ในความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ช่วงล่างถ้า firm กว่านี้ได้มันก็จะดีครับ มันยังไม่ firm สำหรับผมนะ ถ้าเกาะได้มากกว่านี้ก็จะดี แต่เหมือนมันต้องกดลงเข้าไปครับ เพื่อให้มันล็อกกับมือนะครับ ให้มันคล่องกับมือ อันนี้คือเป็นแล้วแต่บุคคลนะครับ แต่นี่คือเวลาผมขับผมจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ในแง่ของพวงมาลัยโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ถึงร้อยเนาะไปหนึ่งสองสามไปอือหือไปห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับโอเค อันนี้ก็จะลองเร่งดูนะครับ คือไม่ได้อยู่บนทางด่วนเนาะ จะได้ feel ว่ามันอาจจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เสียงลมด้วยนะครับไปครับนี่เหยียบสุดแล้วนะไปเข้าโค้งนะครับเข้าโค้ง เอาอยู่ไหมเอ่ยครับโอเคนะครับ ก็เมื่อกี้ก็การเข้าโค้งเนาะก็รู้เลยว่ามันไม่ได้เกาะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าฟังเสียงนะครับ เสียงลมก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อเทียบกับอยู่บนทางด่วนนะครับ แต่ได้ยินเสียงมอเตอร์นะครับ ถามว่ามันเงียบไหมก็ไม่เชิงนะครับ ไม่ไม่เชิง รถไฟฟ้าจะมีจุดที่แตกต่างนิดนึง ก็คือว่าเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ในแต่ละคันมันอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นตัว Good Cat ตัวนี้นะครับ จริงๆ เราเหยียบเบรก เรามีกุญแจนะครับ และเราเหยียบเบรกแบบลึกๆเลยครับ มันก็สตาร์ทให้แล้วครับ พูดถึง OPTION แล้ว คันนี้ก็มีโหมดการขับขี่มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Eco Pro Eco Normal Sport เซตได้หมดเลยครับ อันนี้ก็โอเคเช่นเดียวกัน และถ้าเราพูดถึงทัศนวิสัยในการขับขี่ ถ้าคุณได้ดูที่ผมรีวิวตัว Ora Good Cat แล้วก็คือจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ ก็คือว่าด้านหน้าถามว่ากว้างไหมมันก็โอเคครับแต่ถ้าคุณมองจากกระจกด้านหลังเข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าตรงด้านหลังอะครับมันจะค่อนข้างแคบแล้วมันจะค่อนข้างบีบครับกระจกด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะแต่บางท่านที่อาจจะไม่ชินกับทรงของมันอ่ะก็อาจจะรู้สึกมันแปลกๆและอาจจะดูเล็กไปหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับแต่จากที่ผมใช้มานะก็โอเคครับเพราะมีพวกระบบความปลอดภัยต่างๆอย่างเช่นพวก blind spot นะครับ lane departure แบบเนี้ยก็คือพวกระบบ blind spot ก็จะอยู่ตรงกระจกด้านข้างนะครับก็เสียงก็ชัดแจ๋วครับจากที่ได้ขับครับคุณผู้ชมเวลาเราปล่อยเป็นเกียร์ N นะครับ รถจะไหลอยู่พอสมควรครับคือแบบเวลาเราจอดไฟแดงอะไรแบบเนี้ยเนินมันอาจจะไม่ได้สูงมากนักแต่จากที่สังเกตก็คือว่ารถมันไหลนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอันนี้เราจะมาลองระบบนะครับเขาเรียกว่าระดับการกู้คืนพลังงานนะครับหรือว่าเรียกว่าพวก regenerate หรือว่า KERS ก็ได้ครับก็คือจะมีสามอันนะครับสามโหมดต่ำมาตรฐานแล้วก็สูงนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับถ้าเราอยู่ตรงต่ำนะครับเวลาเราเร่งนะครับ และเราปล่อยคันเร่งนะครับมันก็จะแบบดึงเรากลับนิดนึงแต่เนื่องจากอันนี้มันอยู่ต่ำนะครับมันก็จะไม่ค่อยดึงนะครับผมปล่อยคันเร่งไม่ดึงเลย นะครับ แต่สมมุติถ้าผมข้ามนะครับไปที่สูงเลย นะฮะเนี่ยเมื่อกี้แค่ปรับโหมดก็ดึงแล้วครับอ่ะเดี๋ยวลองดู นะครับผมเหยียบเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้มันดึงเองนะครับมันดึงเองนะครับ อีกรอบก็ได้อ่ะ อันนี้อยู่สูงนะครับอยู่สูง ก็ปล่อย นะครับเนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ มันดึงมาเองแต่ถ้าผมไปมาตรฐาน นะครับมันก็จะเรียกว่ารู้สึกบ้างก็ได้อ่ะ นะครับก็ปล่อยอยู่แต่มันก็ไม่ได้ดึงสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ถ้าเราอยากจะแบบ เน้นโหดไปเลยก็ ไปโหมดนี้ได้ครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าโหมดคันเร่งอัจฉริยะนะครับหรือว่า Single Pedal นะครับมันก็จะปิดนี่หมดเลย นะครับ พอเราใช้นะ แล้วเราปล่อยคันเร่ง ครับเนี่ย มันดึงแทบจะเนี่ยครับจอดเลยนะครับแต่ก็ต้องดูตามถนนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะสักแต่ใช้ได้ที่ไหนก็ได้นะฮะต้องดูด้วยนะครับ เพราะมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันถ้าเราขับอยู่บนแบบถนนที่รถเยอะๆหรือว่าบนทางด่วนอะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับมันดึงให้เลยนะ นะครับมันก็จะ regenerate นะครับ หรือว่าปั่นพลังงานเข้าไปในตัวแบตแล้วก็จะได้ขับได้ไกลขึ้นนั่นเองครับ อันนี้เราก็มาสรุปกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากได้ที่รีวิวทุกอย่างแล้วและได้ใช้งานได้ขับหมดแล้วนะครับคือสำหรับผมแล้วถ้าตัว Ora Good Cat gt นะครับราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองอ่ะมันก็สมเหตุสมผลมันก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้ามันสูงไปมากกว่านั้นมันก็ไม่โอเคเลยส่วนตัวที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็คือว่าถ้าอยู่ถ้าขึ้นมาจากตัวห้าร้อย Ultra ประมาณ ห้าหมื่น บาทอย่างเงี้ยผมรู้สึกโอเคเลยนะเออมันรู้สึกว่าแบบ เออ มันคุ้มอะกับหลาย ๆ อย่างที่เขาให้มา สำหรับตัว Ora Good Cat gt มีข่าวมาอัปเดตว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ แน่นอนว่าการคาดการราคาก็จะต้องมา เราก็ต้องเอาราคาตัว Ora Good Cat ปกติมาอ้างอิงก่อนครับ เนื่องจากภาษีสรรพสามิตของรถไฟฟ้ามันลดลงทำให้รถไฟฟ้าราคาก็ลดลงเช่นเดียวกัน อย่างเช่นตัว Ora Good Cat รุ่น สี่ร้อย Tech หรือว่าตัวต้นนะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เหลือ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองครับ และถ้าคุณจะไปเปรียบเทียบกับตัวท็อปเลยนะครับ นั่นก็คือตัว ห้าร้อย Ultra นะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่ถึง หนึ่ง ล้านเลยครับ ทีนี้นะครับเรามาคาดการณ์ตัว gt กัน คือถ้าตัว gt อยู่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าแบบ หนึ่ง ล้านต้นๆ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ แต่ถ้าเลยไปถึงแบบ หนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านสอง อย่างเงี้ย ผมว่าจะไม่ค่อยโอเค มันจะสูงเกินไป แต่ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแน่ๆเลยครับ แต่นี่ก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันแหวกแนวกับตัว ห้าร้อย Ultra โดยสิ้นเชิง Ultra คือมันจะมีความพรีเมียมเพียวๆ ดูเนียนๆ ดูแบบ หรูเลยเอาง่ายๆครับ แต่อันนี้จะไม่เชิงครับ คือจะเป็นแบบสปอร์ต ดูดุดันแบบน่ารักน่ารัก แต่ยัง keep ทรงเอกลักษณ์ของ Ora Good Cat อยู่ก็คือความพรีเมียมนะครับ เรียกว่าสปอร์ตพรีเมียมก็ว่าได้ครับ การใช้งานถ้าคุณอยากจะใช้งานนะครับ ผมแนะนำว่าใช้ในเมืองจะโอเคสุดเลยครับ แต่ถ้าคุณอยากจะไปที่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ต้องวางแผนกันด้วยก็เหมือนรถไฟฟ้าปกติทั่วไป สมมุติคุณไปพักที่โรงแรมใดโรงแรมหนึ่งคุณอาจจะต้องวางแผนว่าเออโรงแรมนั้นเขามีที่ชาร์จให้หรือไม่ หรือว่าแถวนั้นอ่ะเขามีที่ชาร์จให้หรือเปล่านะครับที่เราสามารถชาร์จได้เนาะก็อันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกทีครับ แต่คันนี้ก็สามารถขับได้ประมาณคือตามตัวเลขเขาก็คือ ห้าร้อย กิโลเมตร แต่ปกติแล้วถ้าใช้งานจริงๆ มันไม่ได้แตกต่างกับตัวถึงแม้จะเป็นตัว gt นะครับ มันแรงก็จริง แต่ว่าการกินไฟการใช้พลังงานของแบตเตอรี่ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว Ultra ที่ผมเปรียบเทียบนะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนักเลยนะครับแต่คันนี้สมรรถนะจะดีกว่านะครับในการเร่ง ก็ถ้าตีแล้วก็ขับได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ก็ลองวางแผนดูว่าเฮ้ยมันโอเคมากน้อยแค่ไหนที่เราวางแผนในการเดินทางของเรา ถ้าอยากจะใช้พวกระบบพวก Quick Charge ต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้ครับ แต่ก็โอกาสที่แบตจะเสื่อมมันก็สูงเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนรถไฟฟ้าปกติทั่วไป แต่แน่นอนคันนี้เขาก็รับประกันแบตเตอรี่นะครับประมาณ แปด ปีนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลมั้งโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือปกติ แต่นอกจากการเร่งนะครับ สมรรถนะโดยรวมนะครับ ก็จะเหมือนตัว Ora Good Cat ปกตินะครับที่เห็นมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบและกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำว่าให้ไปลองนั่งลองขับ ไม่ใช่แบบ สิบ นาทีนะแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นผลของสมรรถนะของคันนี้แบบเต็มอิ่มนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบทุกข้อเลยครับ และครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ